เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยหลังใหญ่พื้นที่กว้างขวางท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกอยู่ครับพื้นที่เหลือเยอะมากครับที่เยอะก็ได้เปรียบครับ จะปลูกต้นไม้ทำสวนปลูกต้นบ้านเพิ่มได้สบายครับ ปลูกบ้านเพิ่มได้อีกหลายหลังเลย พื้นที่เยอะครับ น้ำไฟสะดวกเดินทางสะดวกครับ ทำเลในเมืองไม่เปลี่ยวไม่กันดารแต่ได้พื้นที่กว้างขวางบรรยากาศเหมือนอยู่ต่างจังหวัดเลยนะครับ ชิลมาก พื้นที่เยอะปลูกต้นไม้ทำสวนกันได้สบาย บ้าน เดี่ยวชั้นเดียวครับ มีสามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องเก็บของครับ ภายในสะอาดสภาพดีหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย สวยๆนะครับ รีโนเวทให้ใหม่ครับ การเดินทางสะดวกสบาย เพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรจากถนนมิตรภาพครับ ไม่ไกลครับ พิกัดอยู่บ้านบุใหม่ครับ ติดโครงการสูงเนินวิว อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาครับ เดี๋ยวเจ้าของรีโนเวทให้ใหม่ทั้งหลังนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจให้ก่อนได้ครับ เพื่อประโยชน์ของตัวเอง บ้านสวยๆพื้นที่กว้างๆครับ คุ้มๆเลยทีเดียว ครอบครัวใหญ่ก็อยู่ได้สบาย เนื้อที่ สามร้อย ตารางวาครับ ราคาเพียง สามล้านสามแสนบาท เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ จะนัดดูที่ดูบ้านติดต่อโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ